สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อไอเดียจากการได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญด้าน เอ ไอ นะคะ กับคำถามที่ว่าเราจะเอา เอ ไอ มาช่วยจัดระเบียบเรื่องต่างๆ ในชีวิตได้ยังไงบ้าง ตั้งแต่งานบ้านกองโตๆไปจนถึงโปรเจกต์ที่มันดูซับซ้อนในที่ทำงานนะคะ ลองนึกภาพตามนะคะ เปลี่ยนเรื่องยุ่งๆ ให้เป็นขั้นตอนง่ายๆด้วย เอ ไอ
ครับ เป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากครับ เรากำลังมอง เอ ไอ เหมือนเป็นเอ่อผู้ช่วยคิดนะครับที่ไม่ใช่แค่ทำตามสั่ง แต่ช่วยเราแตกย่อยสิ่งที่มาดูใหญ่โตหรือวุ่นวาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในชีวิตประจำวัน หรืองานที่แบบดูแล้วปวดหัว ให้กลายเป็น list งานที่เออมันจัดการได้จริงๆ
ค่ะ
มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยลดความสับสนเพิ่มประสิทธิภาพได้ดีทีเดียวครับ
งั้นมาลองดูตัวอย่างใกล้ตัวกันก่อนไหมคะ เรื่องงานบ้านนี่แหละค่ะ มีเคสหนึ่งน่าสนใจมากเลย คือมีคนใช้ เอ ไอ ช่วยออกแบบระบบซักผ้าใหม่หมดเลยนะคะ
โห เรื่องซักผ้าเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเบื่อปัญหาเดิมๆ อย่างแบบถุงเท้าหายประจำ หรือบางทีก็ซักผ้าที่ซักไปแล้วซ้ำๆอะไรเงี้ยค่ะ เขาไม่ได้ถาม เอ ไอ ทีเดียวนะคะ แต่เหมือนคุยโต้ตอบกันไปมา ปรับไปเรื่อยๆ จนได้ระบบที่มันลงตัวกับเขาจริงเอง
อ๋อ ครับครับ จุดนี้น่าสนใจมาก มันชี้ให้เห็นพลังของ เอ ไอ ในเรื่องที่เราอาจจะเออมองข้ามไปนะครับ คือกระบวนการโต้ตอบเนี่ยสำคัญมาก เราต้องบอก เอ ไอ ให้ชัดเจนก่อนถึงปัญหาเรา เช่นเอ่อปกติผมเป็นคนไม่ค่อยมีระเบียบ หรืออยากได้ระบบที่ไม่ทำให้บ้านรกกว่าเดิม อะไรทำนองนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วค่อยๆ ถามเจาะลงไป เช่น เอ๊ะ ถ้าใช้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นจะช่วยไหม หรือมีอุปกรณ์จัดเก็บอะไรแนะนำบ้าง เอ ไอ ก็ไม่ได้แค่ตอบนะครับ แต่ช่วยร่างแผนออกมาให้เลย อย่างเคสทำความสะอาดห้องเนี่ย อาจจะได้เป็นแผนง่ายๆ ทำสองห้องสลับสัปดาห์กันไป ห้องละสัก สามสิบ นาที มีตารางชัดเจนเลย
อือหือ
หรืออาจจะแนะนำอุปกรณ์เสริมอย่างถังขยะแบบมีล้อ เพื่อเราจัดการง่ายขึ้นอะไรแบบนี้ครับ
จริงด้วยค่ะ คือปกติเราอาจจะนึกถึง เอ ไอ แค่งานใหญ่ ๆ วิเคราะห์ข้อมูลเยอะ ๆ แต่เรื่องจุกจิกในบ้านเนี่ยแหละค่ะที่กินพลังสมองเราไปไม่น้อยเลย แล้วถ้าขยับไปเรื่องงานบ้างล่ะคะ ที่อาจจะซับซ้อนขึ้น แต่คำสั่งที่ได้มาอาจจะยังดูเอ่อกว้างๆคลุมเครือหน่อย อย่างเช่นเจ้านายบอกแค่ว่าช่วยเตรียมงานเลี้ยงอาหารค่ำสำหรับการประชุมสัปดาห์หน้าหน่อย แค่นี้เลย เอ ไอ พอจะช่วยได้ไหมคะแบบนี้
โอ้โห ช่วยได้มากเลยครับ เราโยนคำสั่งกว้างๆ แบบนั้นให้ เอ ไอ ช่วยแตกออกมาเป็น task list หรือรายการสิ่งที่ต้องทำที่ละเอียดละเอียดได้เลยนะครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ เอ ไอ อาจจะสร้าง checklist ออกมาให้เรายาวเลย ตั้งแต่ต้องกำหนดวันเวลาสถานที่จำนวนคน รูปแบบงาน งบประมาณ วัตถุประสงค์ แขกคนสำคัญมีใครบ้าง อาหารที่อาจจะมีคนแพ้ การจัดที่นั่ง หรือแม้กระทั่งแนะนำหัวข้อที่ควรจะเลี่ยงในการคุยบนโต๊ะอาหารด้วยซ้ำ
โหเหมือนมีเลขาส่วนตัวเก่งๆ มาช่วยกันพลาดเลยนะคะเนี่ย ฟังดูดีมากเลยค่ะ แต่ เออมันก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่าถ้า เอ ไอ มันช่วยวางแผนได้ละเอียดขนาดเนี้ย มันจะทำให้เราคิดน้อยลง หรือว่าเราจะพึ่งพามันมากไปหรือเปล่าคะ แล้วถ้าเกิดทุกคนเข้าถึงเครื่องมือวางแผนเก่งๆ แบบนี้ได้เหมือนกันหมดเลย อะไรล่ะคะที่จะสร้างความแตกต่างให้เราได้
เป็นคำถามที่ดีและสำคัญมากครับ พอเครื่องมือมันดีและเข้าถึงง่าย ความได้เปรียบมันก็อาจจะไม่ได้อยู่ที่การวางแผนอย่างเดียวแล้วล่ะครับ แต่มันจะเลื่อนไปอยู่ที่อื่นแทน
ค่ะ เช่นอะไรบ้างคะ
หนึ่ง คือ ใครลงมือทำจริงจังกว่ากัน สอง คือการตัดสินใจเลือก เมื่อ เอ ไอ เสนอทางเลือกมาหลาย ๆ ทาง เราจะเลือกทางไหน โดยใช้ข้อมูล สัญชาตญาณหรือประสบการณ์ของเรา สาม ก็คือเงื่อนไขเริ่มต้นที่ไม่เท่ากันอยู่แล้ว เช่น งบประมาณ ทรัพยากรที่มี
อ๋อ ค่ะ
และที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดเลยนะครับ คือความเป็นตัวตนและก็เรื่องราวของเราเอง สิ่งที่ เอ ไอ มันลอกเลียนแบบไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นความเข้าใจลูกค้าอย่างลึกซึ้ง ประสบการณ์เฉพาะทาง หรือมุมมองที่ไม่เหมือนใครของเรา
เข้าใจเลยค่ะ
มันเหมือนกับว่าทุกคนมีรถยนต์ขับได้เหมือนกันหมด แต่การแข่งขันมันจะไปอยู่ที่ว่า ใครปรับแต่งรถได้ตรงใจลูกค้ามากกว่า หรือใครมีศูนย์บริการที่เข้าใจปัญหาลูกค้าได้ดีกว่ากัน อะไรแบบนั้นครับ การผสมผสานความสามารถของ เอ ไอ เข้ากับความเชี่ยวชาญ หรือเรื่องราวส่วนตัวของเราเนี่ยแหละครับ คือกลยุทธ์สำคัญ
เข้าใจเลยค่ะ คือ เอ ไอ เป็นเครื่องมือช่วยจัดโครงสร้างความคิด จัดระเบียบงานให้เรา แต่สุดท้ายแล้ว ความสามารถในการลงมือทำจริง การตัดสินใจเลือกทางที่ดีที่สุด แล้วก็เอกลักษณ์เฉพาะตัวของเราต่างหาก ที่จะเป็นตัวตัดสินจริง
ถูกต้องเลยครับ เอ ไอ เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ในการช่วยจัดระเบียบความคิดและงานทำให้เราเห็นโครงสร้างชัดเจนขึ้นเยอะ จัดการวิธีการหรือ how ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นจริง ๆ ครับ
ๆ ค่ะ
แต่คำถามต่อไปที่น่าขบคิดนะครับ คือพอ เอ ไอ มันช่วยเรื่อง how ได้ดีขนาดนี้แล้วเนี่ย ทักษะสำคัญจริง ๆ ของมนุษย์ในยุคต่อไป อาจจะเป็นความสามารถในการกำหนดเป้าหมายหรือ what และเหตุผลหรือ why ที่มันชัดเจนและมีความหมาย ว่าเราจะใช้เครื่องมืออันทรงพลังนี้ ไปขับเคลื่อนคุณค่าอะไร หรือสร้างความแตกต่างที่เป็นเอกลักษณ์ของเราได้อย่างไร
อืม เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับ นั่นอาจจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่เราต้องหาคำตอบกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยครับ
ยินดีค่ะ